สำหรับถ้ำน้ำเขาศิวะของเรานะครับ ที่สำรวจค้นพบครั้งแรกนะครับตั้งแต่ปีประมาณปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับเปิดให้นักท่องเที่ยว เข้าเยี่ยมชมนะครับตั้งแต่ ประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นต้นมานะครับจนถึงปัจจุบัน เมื่อนักท่องเที่ยวเดินทางมาถึงบริเวณถ้ำน้ำของเรานะครับก็จะมี มัคคุเทศก์นะครับซึ่งเป็นเจ้าที่ของอบตนะครับเป็นไกด์นำเที่ยวท้องถิ่นของเราการแต่งกายนะครับนักท่องเที่ยวก็จะเป็นการแต่งกายแบบพร้อมลุยนะครับลุยน้ำได้นะครับเพราะว่าเข้าข้างในเราเปียกแน่นอน นะครับพอเราเตรียมตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จนะครับก็จะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็คือหลวงปู่ อนันตนาคราชนะครับก่อนที่จะเข้าถ้ำน้ำเราต้องขอพรก่อน นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็แต่งกายเรียบร้อยแล้วเนาะมีชูชีพ แข็งแรงทุกคนแล้วก็จะมีรองเท้าสำหรับว่าใส่ลุยน้ำนะคะแล้วก็ตอนนี้ทีมงานพร้อมทุกคนแล้วค่ะพร้อมนะคะ
พร้อมครับ
เย้ ตอนนี้ก็เดินเข้ามาได้สักพักแล้วนะคะต้องบอกว่าแบบส่วนตัวนะชอบเพราะว่ามันตื่นตาตื่นใจมันดูแบบตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในเรื่องของความปลอดภัยค่ะก็จะมีพวกพี่ๆทีมงานคอยเดินอยู่ข้างหน้านำหน้าอยู่ข้างๆคอยประกบข้างแล้วก็คอยปิดท้ายรวมถึงพี่ที่อยู่หน้าปากถ้ำด้วยที่จะเป็นคนให้สัญญาณดูแลความปลอดภัยต่างๆนะแน่นอนเดี๋ยวเราไปผจญภัยกันต่อค่ะไป
สำหรับในบริเวณถ้ำน้ำนะครับซึ่งเป็นไฮไลท์ของเราก็จะมีจุดเยี่ยมชมอยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม จุดก็จะมีจุดถัดๆไปก็จะเป็น เสาหลักถ้ำน้ำนะครับก็จะเป็นเสา หินย้อยสีศิลาแลงนะครับสีแดงซึ่งเป็นจุดที่นักท่องเที่ยว จะเข้าไปถ่ายรูปนะครับแล้วก็จะมี จุดถ่ายรูปชมวิวเป็น หาดทรายแก้วเล็กๆนะครับซึ่งก็จะมีหินย้อยเกล็ดเพชรที่สร้างความสวยงาม สะดุดตาของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับที่นี่เราจะมีมัคคุเทศก์ซึ่งจะเป็นไกด์ท้องถิ่นของเราเนี่ย นะครับนำนักท่องเที่ยวเข้าไปนะครับก็จะมีอุปกรณ์ที่ ส่องสว่างนะครับส่องสว่างให้แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยระดับชั้นที่สองก็คือเรื่องของการคอนเน็กกับ กับหน่วยพยาบาลในพื้นที่ก็คือจะมีโรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลของเราในพื้นที่ซึ่งอยู่ใกล้ตรงนี้แค่ประมาณกิโลกว่าๆนะครับเมื่อถ้ามีเหตุฉุกเฉินนะครับเราก็สามารถติดต่อประสานงานจาก รพสตของเราให้นำทีมแพทย์เข้ามาช่วยเหลือได้ครับ สำหรับขั้นตอนในการเข้าเยี่ยมชมนะครับเราสามารถ ติดต่อผ่านทาง Facebook นะครับหรือเพจของอบต.คลองไอเถื่อนได้นะครับ เพียงแค่พิมพ์เข้าไปใน Google ว่าถ้ำน้ำเขาศิวะนะครับก็จะขึ้น ในเรื่องของหน่วยงานเบอร์ของติดต่อของหน่วยงานซึ่ง เป็นผู้ติดต่อนะครับแล้วก็จะมีเบอร์เบอร์ส่วนตัวของไม่ว่าจะเป็นของท่านนายกหรือของผมเองนะครับเพื่อติดต่อเข้ามาเยี่ยมชม นะครับสำหรับผู้ที่ติดต่อที่เป็นส่วนราชการหรือว่า องค์กรภาครัฐถ้าสนใจที่จะเข้ามานะครับสนใจที่จะเข้ามาเยี่ยมชมสามารถท่านสามารถทำหนังสือเข้ามานะครับอันนี้เราก็เราก็จะงดเว้นในเรื่องของค่าบริการให้นะครับส่วนประชาชนทั่วไปหรือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เข้ามานะครับก็จะมีค่าบริการผู้ใหญ่ก็ท่านละสี่สิบบาทนะครับเด็กท่านละยี่สิบบาทครับผม